สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนจ้ามื้อนี้ แอปเปิล ชาแนล กับนิคมสิพาพี่พาน้องมากินหมูกระทะจ้าพี่น้อง เมื่อกี้แอปเปิลก็เว้าผิดก็เลยหัวเราะจ้า หมูกระทะติดลมเด้อจ้าพี่น้องซื้อร้านเพิ่น ร้านเพิ่นก็อยู่บ้านดอนปอเด้อจ้าทางไปบ้านโคกกลางบ้านหนองบัวใต้เด้อจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องมาแซ่บๆนำกันก่อนจะไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้แอปเปิลกับนิคมในเด้อจ้า
มาพี่น้อง
ครับยังไงไปนำกันเด้อจ้าพี่น้อง อืม แอปเปิลกินน้ำเย็นๆกันนะจ๊ะ
ฝากติดตามทั้งเพจพร้อมด้วยครับพี่น้อง
ฝากติดตามทั้งอ่าเพจ Facebook Apple ในเด้อจ้าซื้อ Apple Channel คือกันจ้ะพี่น้อง พิมพ์เข้าไปเลยจ้ะว่า Apple Channel ก็สิเห็น Apple เลยเด้อจ้า เฮ็ดช่องใหม่จ้ะพี่น้องก็ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า
ไปเลยนะเนี่ยค่ะ
ตับเจี๊ยบ เจี๊ยบเตานึงอ่ะ
แบบไฟถามมาหนูเลยจ้า
ดังไฟถ่าแน่
เลิศ ไม่หนูอยู่แห้งค่ะ ปวดมาจะสุเรื่องเห็นไหมแม่ น้ำปลาจ้า
แซ่บๆจ้ะ
ไปดูเรื่องมาแล้วได้นี่แม่ แม่ค่ะ ตั้งใจมาหนีค่ะ เพราะว่าถูกกันมาที่มาถึงแล้ว แต่ต้องอยากเห็นมองไฟก็เลยรถอยู่
น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บพี่น้อง
ฮ้อนจ้ะพี่น้องกินเร็วบ่ได้เลยจ้ะ
ฤดูกาลครับแม่ หมดงานเลยมัน
เจ้าฟองได้กินเนื้อไป เด้อ
ที่หนาเขาคงไม่ให้ไป
มื้อนี้กับบุญบั้งไฟตลาดศรีบุญเรืองเด้อจ้ะอำเภอศรีบุญเรือง
อย่ามา
บั้งไฟล้านบั้งไฟแสนมาจ้ะพี่น้อง
ย่าเราขาดตัวมัน เข้าบรม ข้ามสู่แล้วมัน
เมื่อวานนี่ก็เจ้านะครับมื้อนี้ก็เจ้าจูด
เรื่องแม่
กำลังจะกินให้เจ้าของพอดี
ไปสั่งไปไปที่
กินข้าวก็ได้จ้ะพี่น้องเอาส่งผักไปก่อนจ้ะ เจ้าของก็คีบผักไปก่อน แอปเปิลก็บ่ได้ไปเบิ่งหรอกจ้ะพี่น้อง ค่าทอดกัน แคบหมูจ้ะ น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บอีหลีเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ถูกปากแอปเปิล เอาน้ำซุปเติมนะจ๊ะ
เอา ไม่เกี่ยวมันยาก
อืม
ต้องหาน้อง เออ แก้วน้อย อร่อยมาก
อืม
ก่อนกับอะไร
กุ้งจ้ะพี่น้อง กุ้งเด้งๆยั่วๆจ้า
ก็จะกินยาพาราถล่มทลายอย่างกับยาที่คือแก่ คือเมียกวดที่มึงกวดลากครับผม คือคือ คือพวกไข่พวกหัว เอาให้หลานพ่ออยู่ไปเมื่อวานนี่ยาย
เจ้าของคลิปแล้วกัน คืออยากจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็เลย มากินจ้ะ คืออยากหมูกระทะ โอ้ยแอปเปิลก็ใส่ เดี๋ยวก็เปลี่ยนก็ได้จ้ะ
ก็ส่งแล้วแล้ว
แบบนี้ก็มีจ้ะพี่น้องแต่ว่าแอปเปิลมากินแบบนี้ ลงเลยจ้ะ ถ้ามันห่อนก็ตักออกจ้ะพี่น้องคีบแล้วก็ตัก
อันแมวกัน เป็นเต็มแค่นี้จะลืมกระทะตลอดเลย
ตอนนี้ก็เริ่ม ทำแล้วนะจ๊ะ
มันเลย มันเลย
เห็ดอันนี้ เห็ดเข็มทอง
ชอบ
แมงกะพรุน
ผมชอบชอบใจเอา
กินแล้ว
อ่ะ คีบมันมีกุ้งกันจ้ะพี่น้อง
ครับกุ้ง
ขอบคุณค่ะ กินเลยจ้ะ คีบไว้กินก็ได้ อืม หมึกหมึกดองจ้ะพี่น้อง
ฉันไปอันพวกฉันไปนั่งอยู่ในอ่ะโลตัสกับโดนเลยยาย โลตัสสีเหลืองเนี่ยโลตัส
จุ่มเด้งๆครับพี่น้อง
ผ่านไปเออ ไปนั่งอยู่หันหลังกับโดนเลยยาย เออ ก็ไปนั่งอยู่ในหันเหลียวค่ะ
แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง บรรยากาศกับร้อนอบอ้าวคือเก่าจ้ะ
รอแค่ครู่นะ
ไป พระเจ้า ไป
โอ้
ไปเสียนอยู่ไหน ฮะ
ตับก็มีนะคะ
เออ
กินดิบไปเลยเนาะจ้ะพี่น้อง
ซอยจุยังกินดิบมาเหรอครับพี่น้อง
ไม่ใช่อันนี้ตับหมูค่ะ ตับหมูกินดิบ บางคนก็กินได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าแอปเปิลบ่กล้ากิน
เออ เสียหนังยังเด็กก็ลงจากกันลงเนี่ย
แบบว่าอั่น กินหมูดิบเนี่ยมันเป็นอันนี้เนาะจ้ะ
เอาไปหยอดกินอยุ่ใส่ที่นี่ยาย
โรคหูดับอันนี้จ้ะพี่น้อง
เออ เดี๋ยวพวกอ่ะ
อืมอันนี้ไหม้แล้ว
อัน กับเขาไม่มีของเก่าเขาของกูกับพวกกู
ก็จะสุกแล้วนะคะ
ทำไมฉันถอดไก่ก็ถูกยาย เอายาลักกินหมด มาแล้วกัน มาแล้วกัน ยา
อืม อันนี้มัน
<laughs>
เออไม่ใช่กันจ้ะพี่น้อง
ใช่เอามาจากเจ็บ ใช่ไหม
เมื่อกี้ต้องรอพักหนึ่งจ้ะ
วันที่
วันที่
ปิกนิกอยู่ไหม
โอ้ วันที่มีกรรมการอยู่ว่ามีตำรวจเนาะ ว่าบอก
เขาก็ได้หลายที่กัน
อะไรเอาคนแบบ
ไปดองบัวน้ำมูอีกบ่
ไม่อย่างไม่อย่างเลย
ดูลงไป
ไม่รับดิ
เออ
เอาว่ะ
อืม
ไอ้จะไปตัวหักเดือน
ไปไปไปน้ำกัน
ไปอีกเดียว
ตามสาว
ยังไม่รับอยู่วันนี้
ไปลำ
โอเคถ้าในวันนี้ถ้าเขารับอีกเดียว
ถ้าเดา
มันสนุกซื่อๆเนาะ เขาว่าเล่นยาง
สดน้ำก่อนจ้ะพี่น้อง
โอ้เออล้ำแต่ล้ำยางกว่าเลยมันไม่ต้องโค้งแบบว่าเราหยุดอย่างเดียวเลยครับต้องมา เออล้ำแบบจังแบบล้ำไปเรื่อยแล้วว่าเป็นโต๊ะได้ยางแบบโต๊ะล้ำไปเรื่อยล้ำยางเอาเนี่ย
ต้องตักผักก่อนนะจ๊ะ
เขาแห้งว่าอยู่เมื่อวานนี่บาบฟอน
จะร้อน
กรรมการใหญ่กันจ้ะเรื่องของมาภูมิกัน
ว่าอะไร
ว่าบอก
ไม่ต้องไม่ต้อง โต๊ะยาง
อืม
ที่เป็นเพื่อน เขาจะเกิดกับตัวได้เท่าไหร่สด
ห่อนจ้ะพี่น้อง
ก่อนงามบักคัก
คีบไปก่อนจ้ะ
เก็บไว้ไว้
ไม่หลังแบบแบบปีเปลี่ยนขาทุกว่า
อ่ะ คีบไปสวยก่อนก็
เ
อืม
เขาซื้อของหลายอยู่
งานทำงาน
ออ เขาเสียมันรู้ไหมเลย
อืมมันก็บ่เหลือเป็นตัวเลยมันก็เหลือของของ
เสียผู้ชายที่มันถึงขานะ
อาจจะ
ถึงขาแล้ว
ส่วน ประทับคือเขา
มีจังหรือเปล่า
บอบอ
พระไอ้ตัว
ขาซับในนี่ยายขา
มันบางนะคือข้างขาตวน
ขาซับในนี่ยายขาตวนเนี่ย ขาซับใน
ถ้าคือผ่านอย่างดีมันก็จะคำว่ามันเป็นบางแบบขาตวน
มันมันเสียของเราได้ของไม่ยิงก็ชื่อเรา ก็เป็นหลังคือของเรา ของผู้ชายมัน
เออ
มื้อนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่น
เสียกับเสียเขา
ทรงมันโต
ตัว
บ่ได้เฮ็ดเด้อจ้ะ
มันทรง
ก็เลย
พูดกันช่วงเชื่อมกันส่วนดีอยู่ดีดีที่เขามีงานว่าของตัวนี้
มันบ่มี
ว่าตัวที่เจอเตือนนะ
มันบ่คือกัน
เออนั่นก็เอามาคือกันแต่ว่าเออคือมา
แต่ละ ฉันบ่ได้สั่งอยู่ร้านร้านมันบ่คือกันแต่ละร้าน
บัว
มันทรงเดียวกัน
อันนั้นมันอันจะซื้อกันมาเลยกัน
แต่สีเข้มนี่มันบ่เอามันเอาสีนี้ แต่อันสีแดงอันมาใส่สี มันบ่มีมันมีแต่สีแดงจ้ะ มันเอาควาย
อืมเพราะว่ามันบ่งาม
ตอบว่า
มาแล้วจ้ะ
หน้าแหล่ดีวะ
คือคีบหน่อย ลูกก็คีบละลายนะจ๊ะ
ได้เอาบักคัก
สมอยากเลยจ้ะพี่น้องแซ่บ
งานตามหน้าที่
เนี่ยไหลสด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 ออกจ้ะพี่น้องเอ้ย
เขาตัวหน้าที่ของหวาน
ทั้งห่อนทั้ง
เดี๋ยวจะมาภาพหนึ่งก่อน
เดี๋ยว
มันไม่อุปกรณ์จ้าเป็นอุปกรณ์เยอะอยู่จ้า
บ่ลงสิบหรอก
เชื่อเขาพูดพลังงาน
บ่
ตาประสานอย่างไม่เป็น
เขาล้ำสวย
ฝ่าย
เขาก็เฮ็ดดีองค์ประกอบเขารวมปีหกอะไรยาย หาว่าอะไร
แต่เขาทำมาสามปีผ่านเลย
ก็เป็นที่หนึ่งอันนี้หนึ่ง
วันที่หนึ่งหลายอำเภอเลย
แล้วก็วันนภูมิแบบ เป็นที่หนึ่ง
ถ้าดูอันนี้สิกับว่าเรียนกับวันนี้บอก ประสาท
แล้วมีแบบแบบทำไม่
ไม่
ที่หนึ่ง
ยำหอย
เขาใส่ด้วยเขาเห็นดีไม่เอา เอา ไม่ได้ดีที่หนึ่งเลย โฆษณา
โดนโดนกินเทียแซ่บๆนะจ๊ะพี่น้อง
ไม่ตำนานนางอับ ของแก้ว ก็สูงว่าเห็นดีมองใดนะยายเลย อืม
พอก็เลยไปแค่
ทำเฮ็ดดีบักคักเขาเลยที่หนึ่ง
อืมติดปากจ้ะ
แล้วตอนนั้นเต้นคนดีแล้วตัวเรียงตอนนั้นตั้งแต่วางมามันเลยตัวต้องมา
เอาไปกับเจ้ากับเจ้าลำเลยเนาะ
เนี่ยก็ว่าคนอื่นเขากำลังแบบไปเก็บระบาดงานเอาเลยระบาด
อืม
หมดหางานเลยต้องเก่าเอา
ว่าโอ้เรียงว่าคนมันหัวคน
แต่ดูงาน
จากออมสินมาไป
ว่าเขาบอกขบวนเริ่มเริ่มแล้วก็พี่ก็พี่จะเข้ามาเนี่ยเพราะว่าเออเขายังมาอยู่ไปเรื่อยเขายังอยู่เป็นเรื่องนี้แต่ว่าอันนี้มันมีการที่อย่างเข้าใจแต่จะมีงานว่างานแต่หลวงพ่อว่าคุ้มได้
สงครามเลย
เดี๋ยวค่อยขอกันนะคะ
อยู่
เขาบอกว่างานดีนะคะเขาบอกว่างานรับ
อืม
เออ
จีนะคะ
ไม่ใส่จ้ะ
มาคืออยู่ตัว
คนมาถามเอาเอกสาร
ว่าเรื่องขบวนแม่
คุณแม่ก็ว่าไปตัว
ตัวแต่ยังว่าอยู่คนบ่ได้เข้าใจว่า
อืม
รับที่เขาคนเข้าใจว่าเจ้าเป็นผู้หญิง
ต้องเข้าใจว่าเจ้าตัว ขนาดฉันว่าโอ้ยเจ้าบ่เข้าไปเขาไม่หันเลยว่าฉันเข้าใจว่าฉันว่าฉันฉันสอนเจ้า
บ่ฉันเป่าว่าเป่านั่นมันเออเออ
น้องของดี
ที่บ้านกับบ่มีนั่นแหละ
อืม
ก็เลยใส่ไปด้วย
ต้มปลา
เนี่ยมันเรียกที่มันที่มันรู้เป็นอย่างเกียน ป่าเจ้า ป่าเออนั่นต้มป่ามันมันแพงต้มป่าเพิ่นความหมายมันไปตักต้มป่าเพิ่น
ก็ลาพี่น้องไปก่อนเนาะเดี๋ยวแอปเปิลจะกินต่อเด้อจ้าเพราะว่ามันก็
จะกินจะของมันจะตักเอาวันนี้จะตัก
หลายนาทีแล้วจ้ะพี่น้อง โอเคเนาะจ้ะพี่น้องคลิปนี้ถ้ากินหมูม้ามกินบ่สุภาพผิดพลาดประการใดแอปเปิล ชาแนลกับแม่คมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้าก็ลาพี่น้องไปก่อน
แล้วก็ตักตักมา ตักตักมาเพราะเป็นอย่างนี้
ไปก่อนเด้อจ้าสวัสดี
แบบไปตักมา